The Sis Clinic สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้ดูแลพี่วุฒิค่ะ พี่วุฒิเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้าเบอร์หนึ่งของหนองคายนะคะ เจ้าของร้านวุฒิวีคัทค่ะ ซึ่งวันนี้พี่วุฒิมาด้วยในเรื่องของรูปหน้าไขมันแล้วก็เหนียงใต้คางนะคะ Meso Fat เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งของคนที่ต้องการลดสัดส่วนบนใบหน้า แต่วันนี้พี่วุฒิจะให้เราดูแลในเรื่องของแก้มเหนียงใต้คางค่ะ
อันนี้ยาชานะ ยาชามันจะแสบหน่อย
ไหวค่ะ
เก่งมาก เก่ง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 
เริ่มเลยเหรอครับ <laughs> เริ่มเลยใช่ไหม
ใช่ ได้แล้วปล่อยให้ยาชาทำงานแป๊บหนึ่ง
ดูไม่เครียด <laughs> นี่แหละ
ตอนนี้เราใช้เป็นตัว Fat Blue มีสารประกอบหลายอย่างเลยหลักๆก็จะมีตัว
ใจเย็นๆนะ
Hippocastanum Extract Tyrosine L-Carnitine นะ จริงๆพอเข้าไปในชั้นไขมันแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจ็บ เนี่ยเจ็บไหมได้ไหม
ได้ครับได้
ไอ สบาย ทำไมดูหมดพลังงาน เรากินกลูโคสเข้าไปจะได้เฟรช ไม่บวม ดีกว่าจิ้มหลายๆรอบไหมดีกว่าจิ้มหลายๆรอบ
ดีดีครับดี
โอเคใช่ไหมถ้าประมาณนี้
ได้อยู่ครับได้อยู่
ไอพีหมอจนเห็นเข็มจนชิน
ใช่ไหมครับ
หมอเหรอ
ของวุฒิครับ
อ๋อรับก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปหาเขา
หมอฉีดยังไงให้สวยเหมือนบู้อะครับ
<laughs> มันหน้าบูเป็นไงคะหน้าคุณบูเป็นไง
ประมาณนี้ครับน้องบู้ประมาณนี้เลยอุ้ย
ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะพี่วุฒิก็วันนี้นะคะพี่วุฒิเขาก็จะมีปัญหาเรื่องการรู้สึกว่าหน้าใหญ่นะคะแล้วก็ดูอ้วนแล้วก็มีเหนียงเนี่ยหลังทำทันทีก็รู้สึกว่าหน้ายกกระชับเลยแล้วก็ไม่บวมด้วยก็จะมีแต่แบบกระชับเข้ากระชับเข้าค่ะ
อืมใช่ไหมครับอืม ครับ
นั่นแหละข้อดีของตัว Meso Fat ตัวนี้นะคะ